สวัสดีครับ หายไปนานครับผม วันนี้ วันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ 2565 วันนี้ฝนตกครับเมื่อคืนฝนตกมีพายุเข้าก็เลยจะมาเอาสละอินโดมาลงครับผมมาปลูก ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ปนโดะนะครับ เมล็ดนำเข้า ชิมแล้ว รสชาติโอเคครับติดใจครับ เดี๋ยวจะเริ่มจากปนโดะก่อน สารพึ่งมีปลูกไปบ้างแล้วนะครับ ประมาณสัก100ตัวนี้ก็จะเอาปนโดะมา นี้100นะครับผมยังเหลืออยู่ที่เรือนเพาะชำอีกน่าจะประมาณสัก200-300ตอนนี้หลายๆท่านเขาก็บอกมานะครับ ว่าให้ดูโคน ถ้าโคนใหญ่โคนอวบมันจะเป็นต้นตัวเมียอย่างเงี้ยครับ หลายๆตำราเขาบอกมา ดูจากโคนครับ แต่สุดท้ายแล้วก็จะต้องมาดูกันอีกทีนะครับ มาดูกันอีกทีนะว่าถ้าปลูกไปแล้วจะได้ตัวผู้หรือว่าตัวเมีย ตัวนี้ปลูก ก้านชุดนี้ผมเพาะไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะครับ จะปลูกแซมตัว ลำไยนะครับผม ที่ผมก็จะปลูกคู่คู่แบบนี้เลย เอาไว้คัดแยกครับ คัดแยกรสชาติ คัดแยกต้นตัวผู้ตัวเมีย ระยะห่างนะครับ ลำไยจะเป็น8 คูณ 8 เมตรนะครับ ระยะของสละผมก็จะ ตัวนี้4 เมตร 4 เมตรผมก็จะใส่2ต้น ก็ระยะห่างก็ประมาณ2 เมตรนะครับ นี่อากาศดีครับฝนตก แล้วส่วนระยะของแถวตัวลำไยเนี่ยครับ ผมก็จะตรงกลางนะครับ ตรงกลางมา4 เมตรใช่ไหมครับ ผมก็จะปลูกหมาก ที่พอไว้ก็จะมีหมากสูงหมากเตี้ยแล้วก็หมากตุ่นแหลมครับ ที่เขาตุ่นแหลมนี่เอาไว้ขายหมากอ่อน ที่ส่งไปจีนไปเวียดนามครับ เดี๋ยวจะ ตัดหญ้านิดนึง แล้วก็ หมากก็พอไว้เยอะพอสมควรครับ แถวนี้จะปลูกสละระหว่างร่องลำไยฮะลำไยอยู่นี่ ถึงต้นนี้ก็8 เมตร ผมจะปลูกสละอินโดปนโดะ แถวนี้แล้วก็เว้นอีกเมตรหนึ่ง ตัวร่องกลางพอดีครับ ตัวนี้จะปลูกหมาก ยาวไปเลย เพราะว่า ลำไยกับหมากจะเป็น หมากมันต้นสูงครับ มันไม่บังแดดไม่มีผลต่อกันอยู่ละ แล้วอย่างที่ปลูกหมากแถวนี้กับ ตัวสละก็คือ จะให้หมากเป็นพี่เลี้ยงสละครับ ได้ร่มเงาด้วย อันนี้เดี๋ยวก็จะเริ่มทยอยปลูก ด้านหน้านี้สละน่าจะได้สักประมาณ200ได้อยู่ครับผม ก็ทยอยปลูกไว้บ้างแล้วครับจากคลิปที่แล้วที่ ถ่ายให้เพื่อนๆผู้สนใจได้ดูก็ตัวนี้ ปลูกคู่เลยนะครับ ตัวนี้ตั้งแต่กุมภาครับ ตัวนี้ผ่าแล้งมาเลย ปลูกผ่าแล้ง นี่ครับเริ่มแตกใบก็ชุดนี้รอดละ วันนี้ก็น่าจะได้1แถวนะครับผมแล้วก็2แถวตรงนี้ เดี๋ยวรอฝนชุกๆอีกสักนิดนึงผมก็จะเอาเริ่มเอาหมากมาลงมีตายบ้างบางต้นนะครับสละ ก็น่าจะมีอัปเดตประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวพอสละตั้งต้นแล้วเราก็จะเอาปุ๋ยคอกมาใส่แล้วก็ อาจจะเป็น เคมี อินทรีย์ครับ บำรุงให้สละต้นโตก่อนแล้วทีนี้เราก็จะใช้ ปุ๋ยอินทรีย์ล้วนๆเลยปุ๋ยคอกครับว่าปุ๋ยเคมี สู้ราคาไม่ไหวครับ เกษตรกรต้องทำใจนิดนึงนะครับตอนนี้ปุ๋ย ยูเรียกระสอบละ 1,600 บาทถ้าเป็นสูตรเสมอเนี่ยผมว่าน่าจะแพงกว่านั้น ต้นทุนสูงมากครับ เราก็ต้องปรับ ตัว จริงๆแนวนี้ก็ปลูกไม้นะครับปลูกประดู่ปลาปลูกต้นสักอะไรไว้ ด้านหลังก็จะเป็นไผ่เดี๋ยวก็ว่าจะเอาหมากแซมครับ ให้เลาะรั้วเลยด้านนี้จะใช้หมากเตี้ย ให้เป็นแนวถนน แล้วก็รั้วฝั่งนู้นก็จะเป็น หมากเตี้ยเหมือนกันนะครับ โอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวลงมือปลูกต้นไม้ก่อนขอบคุณมากครับที่รับชมครับ